สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้เราสิมาเบิ่งหน่อไม้ครับหน่อไผ่เลี้ยงครับ ที่ปลูกไว้ครับ ซึ่งสิมาเบิ่ง หน่อที่มันขึ้นเบียดเบียดกันครับ เดี๋ยวเราสิเอาออกครับ นี่ครับ อย่างตัวนี้ครับ ที่มันขึ้นเบียดกันครับ เบียดกับตัวนี้ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราสิเอาออกครับ เนี่ย เดี๋ยวสิหักออกเลยครับ เพราะว่าเพื่อที่ขยาย เงาออกครับ มันสิได้ บ่ขึ้นเบียดกันครับ นี่ นี่ครับ นี่ หน่องามเลยครับ ตัวนี้กำลังเริ่มขึ้นครับ อันนี้ ยังบ่ขึ้นครับ เอาไว้ก่อนครับ นี่ตัวนี้บ่ทันได้เบิ่งครับ แต่สิได้เอามีดมาตัดออกครับตัวนี้ เพราะว่า มันเบียดกันครับ ลืมเบิ่งแต่แรกครับ ตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็กำลังขึ้นครับนี่ อันนี้เพิ่งขึ้นใหม่ครับ ก็กำลัง เริ่มที่สิ ขึ้นมาครับเนาะไผ่ นี่ ตัวนี้กำลังขึ้น แขนงน้อยอยู่ครับ ปล่อยไว้ก่อนตัวนี้ นี่ครับ นี่หนึ่งครับกำลังขึ้นครับนี่ ซึ่งหน้าแรกนี่หน้าที่ หาขายได้แล้วครับ นี่กำลังขึ้นไหมครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเครือมันแก้วครับ เดี๋ยวเอาออกนิดหน่อย อันนี้เป็นไผ่บงหวานนะครับ ไผ่บงหวานหรือไผ่เลี้ยงผมก็จำไม่ได้นะจะเป็นไผ่บงหวานครับตัวนี้ ที่นั่น